สวัสดีครับ ลุงเสียงสองของดีบางปะหันนะครับ ลุงขมกับลุงพุทธอยู่ที่ดอกกุมสตูดิโอ วันนี้เรามีภารกิจ mission สำคัญครับลุงขมครับ คือการไปดูตลาด night market บางปะหัน
Night market เลยเหรอ Night market เลยเหรอ
อ๋อ มันคือตลาดนัดกลางคืนนี่แหละครับ
ขวดเท่าไหร่นะครับ ถ้วยเท่าไหร่ถ้วย20 30 บาทครับ ถ้วย30 บาท ฮะ 50
ขอถ่ายหน่อยนะจ๊ะ น่ากินนะ จัดซะสวยเลย ใช่
จิ้มนมอร่อยมากเลยค่ะ
โอเคครับนี่เมนูที่ผมโปรดปรานมาก แล้วผมก็ หัวหมูเนี่ย
แต่เขาเหลือตังค์20 บาท
เอาซื้อ20 บาทค่ะ
ปกติขายอยู่ตรงไหนครับ ในตลาดขายปะ
ไม่ค่ะขายอยู่แค่ตรงนี้กับในเมือง
เหรอ ขายในเมือง เป็นคนบางปะหันปะครับมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะอยู่อยุธยา อ๋อแล้วมาขายนี่ ที่นี่ขายดีไหม พอได้
ของสดก็มีนะ
เออโอ้ โอ้โอ้โอ้ อันนี้อะไรครับ ก๋วยจุ๊บ ขายไงครับเนี่ย ถุงละ30โอ้ยยังไม่เอาไม่เอาไม่รู้ไปทำอะไรกิน เขาไปทำอะไรไปแกง แกงผัดกะเพรา
ผมมีงบ50 บาท แต่ว่าผมขอใช้30 บาทซื้อลูกชิ้นเอ็นเนื้อที่ผมแบบว่า บอกว่าดีงามว่าไม่ใส่แป้งขอ3 ไม้ครับ โอ้ขอบคุณมาก
เอ็นแท้เนี่ยเอ็นอย่างดี อ๋อขอบคุณนะครับที่ช่วยไอ
อืมอยู่ซอยเดียวกันเลย
อยู่ซอยผู้ใหญ่ซิมเนี่ย
อืม
ผมเห็นพี่นานแล้วเธอว่าผมไม่ได้เข้าไปทักไปคุยผมอยู่ในกลุ่มนั่นแหละ
เหรอแล้วต้องขาย6 บาทเหรอผมชิมหน่อยได้ไหมเอาไม้เดียว ทอยหน่อยทอยหน่อย เอาเนี้ยจิ้มแล้ว อ้าวอ้าวเอาจิ้มให้จิ้มให้ น้ำจิ้มทำเองป่ะ เหรอครับ โอ้ย นุ่มมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหิวอ่ะเอานี้ไปอันนึงดิ
ตังค์ฉันหมดแล้วเอาตังค์แกแล้วกัน
ไม่นี่ยังเหลืออีกเยอะนี่ซื้ออันเดียวห่อหนึ่งห่อเดียวจะใส่ถุงนี้รวมไปเลย
อันนี้ข้าวเหนียวดำนะอันนี้มันจะ
เอาเหนียวดำนี่แหละ แล้วเป็นหมูฝอยหมูฝอยเป็นไงอ่ะ เหรอแล้วก็อย่างนี้10 บาทเนาะ 10 บาท10 บาท10 บาท
ของดีบางปะหันนะครับ
ครับนี่รวมไปเลย10 บาท หมูเขาเรียกหมูอะไรอะครับ อย่างเงี้ย เขาเรียกหมูอะไร
หมูทอดไงมึงจะเรียกอะไรเหรอ
ไม่ใช่ดิมันเมื่อก่อนมันมีหมูพวงใช่ไหมอันนี้หมูอะไรอ่ะ หมูไม้
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
มัน หมูสามชั้นเหรอหรือหมูอะไรครับ
ไม่สามชั้นอันนี้
มีสองรสมีหวานกับซีฟู้ดจ้า
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหรอเอาซีฟู้ดแต้มๆหน่อยได้ไหม
เอาถ้วยเลย
เออ
ไฮไลท์
จ้า
เด็ดมากลองชิมเลย
เผ็ดมาก 50 บาทยิ่งอิ่มแล้วเนี่ยมีน้ำกินด้วย5 บาท
นี่คือดิสนีย์แลนด์นะครับของกินของใช้นะครับตลาดบางปะหันวันจันทร์วันพุธนะครับตอนกลางคืนนะครับพลาดไม่ได้
แล้วลุงพุทธไปไหนเนี่ย
อันนี้แน่กับแก้มผมได้มาแล้วครับ
50 บาท
นะครับลุงเสียงสองของดีบางปะหันเราพบกันครั้งหน้าครับจะพาไปที่ไหนกันเจอกันแน่นอนครับ